ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AK CAR GARAGE จุดหมายปลายทางของคนรักยานยนต์ที่ชื่นชอบพลัง ประสิทธิภาพและเทคโนโลยีล้ำอนาคตที่นี่ AK CAR GARAGE เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดรีวิว และข้อมูลเชิงลึกของสุดยอดเครื่องจักรจากทั่วโลก และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับผลงานวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคอนาคต เครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ปี 2026 ที่จะพลิกโฉมวงการการบินทางทหารไปตลอดกาลเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ปี 2026 ถือเป็นผลลัพธ์ขององค์การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านอากาศยานมาอย่างยาวนาน ได้รับการออกแบบให้เหนือกว่าทุกเครื่องบินรบที่มีอยู่ในปัจจุบัน โครงสร้างทำจากวัสดุผสมที่มีน้ำหนักเบาเสริมด้วยไทเทเนียม ทำให้แข็งแรงและคล่องตัวในขณะบินด้วยความเร็วเหนือเสียง รูปลักษณ์ของมันถูกออกแบบให้เน้นเทคโนโลยีล่องหน โดยใช้พื้นผิวดูดซับเรดาร์ระบบระบายความร้อนและการลดการปล่อยความร้อนอินฟราเรดทำให้ยากต่อการตรวจจับจากศัตรู ทุกเส้นสายของเครื่องถูกปรับแต่งให้มีประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์สูงสุด ลดแรงต้านและเพิ่มแรงยกได้อย่างสมบูรณ์แบบหัวใจสำคัญของมันคือเครื่องยนต์คู่กำลังสูงที่สามารถสร้างแรงขับดันมหาศาลทำให้บินได้ด้วยความเร็วเกินแมท 2.5 เครื่องยนต์มาพร้อมระบบปรับการไหลของอากาศและการใช้เชื้อเพลิงแบบอัตโนมัติทำให้ทั้งประหยัดพลังงานและทรงพลังในเวลาเดียวกัน จึงสามารถเร่งความเร็วไต่ระดับและทำการเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ เครื่องบินลำนี้สามารถปฏิบัติการได้ในระดับความสูงมาก และมีระยะทำการหลายพันกิโลเมตร เหมาะสำหรับทั้งภารกิจป้องกันประเทศ และการโจมตีระยะไกลห้องนักบินของเครื่องบินขับไล่ปี 2026 ได้รับการออกแบบอย่างล้ำสมัยที่สุด มีจอแสดงผลระบบสัมผัสแบบพาโนรามาขนาดใหญ่ ระบบเล็งแบบติดหมวกนักบิน และการแสดงผลเสมือนจริงเครื่องช่วยควบคุมการบินด้วย AI ทำหน้าที่เสมือนผู้ช่วยนักบินช่วยตรวจจับภัยคุกคามคำนวณเส้นทาง และช่วยตัดสินใจขณะต่อสู้ในสถานการณ์เข้มข้น ระบบการสั่งการด้วยเสียงและการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้การควบคุมง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นระบบอวิโอนิกของเครื่องบินรุ่นนี้ถือว่าทันสมัยที่สุดในโลก ประกอบด้วยเรดาร์หลายคลื่นความถี่ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้ทั้งบนอากาศและภาคพื้นดินพร้อมกัน รวมถึงระบบตรวจจับอินฟราเรดความแม่นยำสูงสำหรับทุกสภาพอากาศ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์สามารถรบกวนหรือปิดการทำงานของเรดาร์ข้าศึกได้ทำให้ยากต่อการถูกโจมตีด้านอาวุธ เครื่องบินรุ่นนี้สามารถบรรทุกขีปนาวุธและระเบิดนำวิถีได้หลากหลายประเภท ทั้งอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นรวมถึงระบบติดตั้งโดรนขนาดเล็กเพื่อช่วยรบ ช่องเก็บอาวุธถูกออกแบบให้ซ่อนอยู่ภายในลำตัวเพื่อรักษาความล่องหน ระบบเล็งเป้าหมายด้วย AI สามารถคำนวณและโจมตีได้อย่างแม่นยำในเสี้ยววินาทีความสามารถในการเชื่อมต่อของเครื่องบินขับไล่ปี 2026 ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นด้วยระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเครือข่ายที่ทำให้สามารถประสานงานกับเครื่องบินลำอื่น โดรนและศูนย์ควบคุมภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ทำให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสนามรบดิจิทัลที่ทุกหน่วยสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์ได้ทันทีในด้านความปลอดภัย เครื่องบินมีระบบป้องกันขั้นสูง เช่นตัวรับสัญญาณเลเซอร์ ระบบปล่อยสัญญาณลวง และระบบต่อต้านอินฟราเรดแบบอัจฉริยะ ระบบ AI จะทำการประเมินภัยคุกคามและตอบสนองโดยอัตโนมัติภายในเสี้ยววินาที ทำให้เครื่องบินแทบจะไม่สามารถถูกโจมตีได้สมรรถนะการบินยังได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองได้อย่างราบรื่นทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง ระบบควบคุมแรงขับแบบเวกเตอร์ช่วยให้สามารถพลิกตัว หมุนและหลบหลีกได้อย่างยอดเยี่ยมโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ของมันทำให้คงเสถียรภาพได้แม้ขณะทำการบินที่แรงจีสูงในด้านประสิทธิภาพเครื่องยนต์ได้รับการออกแบบให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นแต่ยังคงความแรงสูงสุด ระบบตรวจสอบตนเองแบบอัตโนมัติช่วยวิเคราะห์และแจ้งเตือนการบำรุงรักษาล่วงหน้า ลดเวลาหยุดซ่อม และเพิ่มความพร้อมใช้งานของเครื่องบินในทุกภารกิจเทคโนโลยี AI และคอมพิวเตอร์ควอนตัมช่วยให้เครื่องบินสามารถประมวลผลข้อมูลมหาศาลได้อย่างรวดเร็ว ระบบรวมเซ็นเซอร์รอบทิศทางช่วยให้มองเห็นสถานการณ์รอบตัวแบบ 360 องศา และระบบยังเรียนรู้พฤติกรรมนักบินเพื่อพัฒนาและปรับปรุงประสิทธิภาพการตัดสินใจในการต่อสู้ในแง่การออกแบบ เครื่องบินรุ่นนี้โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว สวยงามและทรงพลังส่วนจมูกและปีกคมชัดเน้นความลู่ลม พร้อมโครงสร้างที่ช่วยลดการตรวจจับเรดาร์ หลังคาห้องนักบินสะท้อนแสง และมีการเคลือบพิเศษให้ดูทันสมัยและสง่างาม ล้อเครื่องบินถูกออกแบบให้แข็งแรงและทนต่อการขึ้นลงด้วยความเร็วสูงในด้านการสื่อสาร เครื่องบินขับไล่ปี 2026 สามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียมศูนย์บัญชาการและโดรนรบได้โดยตรงสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมการรบย่อย ควบคุมโดรนหลายลำในการปฏิบัติภารกิจร่วมกันได้แบบอัตโนมัติระบบฝึกบินภายในเครื่องบินก็ล้ำสมัยไม่แพ้กัน นักบินสามารถฝึกการรบแบบเสมือนจริงได้จากในห้องนักบินโดยตรง AI จะจำลองศัตรูและสถานการณ์จริงขึ้นมาเพื่อฝึกฝน เพิ่มทักษะและประสบการณ์โดยไม่ต้องใช้เครื่องจำลองภายนอกด้านความปลอดภัย เครื่องบินมีระบบสำรองหลายชั้น หากส่วนใดส่วนหนึ่งขัดข้องระบบอื่นจะเข้ามาทำงานทันทีที่นั่งดีดตัวออกได้รับการควบคุมด้วย AI เพื่อคำนวณเส้นทางดีดตัวที่ปลอดภัยที่สุดตามความสูง ความเร็วและสภาพอากาศห้องนักบินควบคุมแรงดันและอุณหภูมิให้คงที่ พร้อมระบบจ่ายออกซิเจนในหมวกนักบินเพื่อรองรับการบินในระดับสูงโดยรวมแล้ว เครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ปี 2026 คือสัญลักษณ์ของอนาคตแห่งสงครามทางอากาศ ผสมผสานความอัจฉริยะของมนุษย์เทคโนโลยี AI และวิศวกรรมระดับสูงเข้าไว้ในเครื่องเดียว ทุกส่วนของเครื่องสะท้อนถึงวิวัฒนาการขั้นต่อไปของการบินทางทหารที่ AK CAR GARAGE เรามุ่งมั่นที่จะนำเสนอรีวิวและข้อมูลของเทคโนโลยีแห่งอนาคตแบบละเอียดเข้าใจง่ายสำหรับผู้ที่หลงใหลในเครื่องจักรและเทคโนโลยีระดับโลก เครื่องบินขับไล่ปี 2026 คือสุดยอดแห่งนวัตกรรมที่แท้จริงอย่าลืมกดถูกใจ แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนของคุณ และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง AK CAR GARAGE เพื่อไม่พลาดรีวิวและข้อมูลใหม่ๆของยานยนต์และเทคโนโลยีที่น่าทึ่งจากทั่วโลกที่จะมาถึงเร็วๆนี้